สวัสดีครับ วันนี้ปอนก็จะนำภาพของสวนหลังมอแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ปอนต้องขอขอบคุณเพจเช็คอินเชียงใหม่นะครับ ที่มีรูปสวยๆแบบนี้ ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ สวนหลังมอเชียงใหม่อยู่ที่หลังมหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่นะครับอำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ห่างตัวเมืองไปสัก สิบกว่ากิโลนะครับ แต่ก็จะติด ภูเขาด้านโน้นนะครับ เห็นไหมก็มีภาพภูเขาอยู่ด้วยประมาณนี้ เป็นทุ่งดอกไม้เยอะๆ มุมถ่ายรูปก็จะมีนะครับ มุมถ่ายรูปเดินไป เที่ยวไป กินกาแฟอะไรไป ร้านเขาจะมีอาหารขนมกาแฟให้กินนะครับ แน่มินดูมุมถ่ายรูปหลายๆที่นะครับ ก็จะเยอะๆหน่อย เดี๋ยวถ้าไงก็ให้ ทุกคนดูรูปพลางๆก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นภาพ วิวสวยๆนะครับ ที่ สวนหลังมอแม่โจ้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ปอนด้วยนะครับ อยากจะเก็บรูปสวยๆ มาทำเป็นคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ